ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่แวดล้อมไปด้วยทุ่งนาสีเขียวขจี ลมเย็นยามเย็นพัดโชยมากระทบใบข้าวที่กำลังเอนลู่ไปตามแรงลม กลิ่นหอมของดินและต้นหญ้าคละคลุ้งไปทั่ว สร้างบรรยากาศสงบเงียบที่หาไม่ได้ในเมืองใหญ่ ที่ริมคลองท้ายหมู่บ้าน มีบ้านไม้หลังหนึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ ภายในบ้านหลังนั้นมีชายชรานั่งจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซ แสงไฟริบหรี่ส่องสะท้อนเงากับผนังไม้เก่า เด็กๆ หลายคนกำลังนั่งล้อมวงฟังเขาเล่านิทาน วันนี้ตาจะเล่าเรื่องของพ่ออิน ชาวนาผู้ขยันขันแข็ง ชายชราเริ่มต้นเรื่อง เด็กๆ พากันเงียบฟังด้วยความตั้งใจ พ่ออินเป็นชาวนาที่ซื่อสัตย์และรักการทำนาเป็นชีวิตจิตใจ ทุกเช้าเขาจะออกไปนาแต่เช้ามืด แบกจอบไถเดินผ่านทางเดินที่เต็มไปด้วยหมอกหนา ขณะที่คนอื่นยังไม่ตื่น พ่ออินก็ลงมือดำนาไปทีละต้นทีละต้น อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่แล้ววันหนึ่ง ฝนที่ตกหนักหลายวันทำให้แม่น้ำล้นตลิ่ง น้ำทะลักเข้าท่วมทุ่งนาของพ่ออินจนเสียหายหมดสิ้น เขายืนมองต้นข้าวที่ถูกน้ำพัดไปด้วยความเศร้าใจ เราจะทำอย่างไรต่อไปดี เขาพึมพำกับตัวเอง แทนที่จะท้อแท้ พ่ออินกลับลุกขึ้นมาสู้ใหม่ แม้จะไม่มีเมล็ดพันธุ์เหลือพอ แต่เพื่อนบ้านในหมู่บ้านต่างช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย บางคนแบ่งเมล็ดข้าวให้ บางคนช่วยซ่อมแซมคันนา พ่ออินรับน้ำใจของทุกคนด้วยความซาบซึ้งและลงมือไถนาใหม่ หลายเดือนผ่านไป ฤดูเก็บเกี่ยวมาถึง ข้าวของพ่ออินออกรวงงามจนชาวบ้านพากันมาชื่นชม เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จ พ่ออินนำข้าวส่วนหนึ่งไปแบ่งให้ทุกบ้านที่เคยช่วยเหลือเขา เมื่อเราให้เราก็จะได้รับ พ่ออินกล่าวพลางส่งยิ้ม ชายชราหยุดเล่านิทาน เด็กๆ พากันยิ้มบางๆ ด้วยความประทับใจก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไปนอน ในค่ำคืนอันเงียบสงบของชนบท ทิ้งไว้เพียงเสียงรีตริ่งเรไรขับขานข้างท้องนาและแสงจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ 1. ความขยันและไม่ย่อท้อ แม้พ่ออินจะเผชิญกับอุปสรรคใหญ่จากน้ำท่วม แต่เขาไม่ยอมแพ้ กลับลุกขึ้นสู้อีกครั้ง นี่แสดงให้เห็นว่าหากเรามีความมุ่งมั่น ไม่ว่าสิ่งใดก็ไม่สามารถขัดขวางความสำเร็จของเราได้ 2. น้ำใจและความสามัคคี เมื่อพ่ออินลำบาก ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างช่วยเหลือกัน เพราะพวกเขารู้ว่าหากช่วยกัน วันนี้พ่ออินอาจเป็นผู้รับ แต่วันข้างหน้าเขาอาจเป็นผู้ให้ ชีวิตในชนบทจึงอบอวลไปด้วยน้ำใจที่หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน 3. การตอบแทนด้วยความดี แทนที่พ่ออินจะเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อตัวเองเพียงลำพัง เขาเลือกแบ่งปันให้เพื่อนบ้านที่ช่วยเขาในยามลำบาก แสดงให้เห็นว่าเมื่อเราทำดี ความดีนั้นจะย้อนกลับมาหาเราเสมอ 4. ทุกปัญหามีทางแก้ แม้จะต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ แต่พ่ออินไม่ยอมจมอยู่กับความเศร้า เขาใช้สติคิดหาทางออก และลงมือทำ นี่คือบทเรียนสำคัญที่สอนว่า ไม่มีปัญหาไหนที่เราจะแก้ไขไม่ได้ หากเรามีความตั้งใจจริง 5. ธรรมชาติให้บทเรียนชีวิต ทุ่งนาแม่น้ำ และฤดูกาลเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชาวนา เช่นเดียวกับชีวิตของคนเราที่ต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงเสมอ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะปรับตัวตามธรรมชาติ เราก็จะอยู่รอดและก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง เรื่องนี้จึงสอนให้เราเข้าใจว่า ความขยัน ความสามัคคี และน้ำใจ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ชีวิตก้าวผ่านอุปสรรคไปได้เสมอ